ออมทองเนี่ยมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการซื้อทองโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ครับ ใช้เงินก้อนเล็ก ซึ่งปกติเวลาเราจะซื้อทองเนี่ยเราจะต้องมีเงินเอ่อเป็นหลักหลายๆพันถึงเป็นหมื่นใช่ไหมครับ เพื่อที่จะซื้อทองแล้วหลายคนมีปัญหา ในการเก็บออมเงินมาซื้อทองไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยไม่อยากเอาเงินก้อนมาลงทุนซื้อทอง แต่ว่าอยากจะเอาเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่น และเอาเงินบางส่วนมาซื้อทอง เพราะฉะนั้นออมทองคือเทคนิคในการใช้เงินน้อยในการซื้อทองครับ วิธีออมทองง่ายมากครับ อันดับแรกนะฮะคือเปิดบัญชีกับทางร้านที่คุณเลือก จะเป็นร้านใกล้บ้านหรือ ร้านที่คุณไว้ใจก็ได้ หรือจะเป็นร้านผมก็ได้ครับ การออมทองของแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละร้านเนี่ยเปิดบัญชีไม่เหมือนกัน บางร้านบอกว่าอ่าเปิดครั้งละ เปิดบัญชีครั้งแรกอาจจะ หนึ่งพัน หรืออาจจะมากกว่านั้น หรือบางร้านบอกว่าอาจจะเปิดบัญชีครั้งแรกน้อยหรือมากไม่เท่ากันนะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละร้านราคาไม่เท่ากัน อย่างอ่ะร้านผมนะครับ อย่างร้านผมนะครับ เวลาออมทองเนี่ยเปิดบัญชีครั้งแรกด้วยเงินห้าร้อยบาทครับ ถามว่ามากหรือน้อย ผมอาจจะ ไม่มากไม่น้อยในมุมที่ผมพิจารณาแล้วจากลูกค้าผม ในในในแง่ที่ว่าห้าร้อยเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นที่ดีในการกระตุ้นให้เราเนี่ย เก็บออม และห้าร้อยเนี่ยเป็นเงินตั้งต้นเลยนะครับ เวลาเปิดบัญชีเนี่ย ห้าร้อยเป็นเงินตั้งต้นเลย ไม่คิดค่าธรรมเนียม ไม่คิดค่าบริการครับ อ๋อคุณนงยาวเปิดแล้วค่ะ ดีครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ใช้เงินขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นในการออมทองต่แต่ละครั้งนะครับ ขั้นต่ำนะ หมายถึงขั้นต่ำ คือถ้าเกิดคุณมีเงินมาก คุณก็ใช้เงินเยอะในการออม